ทั้งหลายจะได้ปฏิบัติ นั่งดูกายของเราหรือดูจิตใจของเรา เราทั้งหลายถ้าเราไม่ดูแล้ว จิตของเราก็ย่อมมีความหลง แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองหลง ถึงแม้มีกายก็ไม่รู้จักกายของตนเอง เรามีจิตใจก็ไม่รู้จักจิตใจของเราเอง ธรรมอันใดที่เกิดขึ้นในจิตใจ เราก็ไม่รู้จักธรรมนั้นนั้น ว่าธรรมส่วนนั้น เป็นส่วนที่ ให้เกิดประโยชน์หรือให้เกิดโทษ เราก็ไม่รู้ เวลาทุกข์เกิดขึ้น เราก็ไม่เข้าใจ สำคัญว่าที่อื่น มาทำให้เราทุกข์ ไปโทษดวงโทษดาว โทษสิ่งภายนอก เพราะเราไม่รู้ความจริง เวลาเราแก้ทุกข์เลยแก้ดวงแก้ดาวแก้ วันแก้เดือนแก้ปีแก้เคราะห์อย่างโน้นเคราะห์อย่างนี้ นี่เราทั้งหลาย ถึงแม้แต่ทำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงประกาศมายาวนานแล้ว เราก็ไม่เข้าใจ การโทษภายนอก แก้ภายนอกเขาทำมาก่อนนั้นแล้ว แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ยัง ไม่ได้ตรัสรู้หรือไม่ได้อุบัติเกิดขึ้น เขาก็มีมาก่อนแล้ว ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พระองค์ก็ไม่ได้แสวงหาธรรม พระองค์ก็คงจะใช้สิ่งที่ถูกต้องที่มีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มีมาก่อนนั้น เป็นของอนิจจัง อยู่ในสภาวะแห่งสังขาร อยู่ในสภาวะแห่งทุกข์ ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงแสวงหาธรรม เมื่อพระองค์ทรงพบธรรมที่แท้จริงแล้ว พระองค์จึงได้ประกาศ แนะนำสั่งสอนให้ยกเลิกการถือผิดการเห็นผิดการ ปฏิบัติผิดนั้นนั่นเสีย มากลับจิตกลับใจให้ปฏิบัติในทางที่ถูก ให้เราจะได้ เห็นถูกเราจะได้รู้ถูกทาง ถ้าเราปฏิบัติผิดแล้วความเห็นจากการปฏิบัติผิดก็ผิดไปด้วย ความรู้จากความเห็นก็ผิดไปด้วย ถ้าเรามาปฏิบัติถูก เราก็ได้รับผล ความรู้ก็ถูกความเห็นก็ถูก ผลที่ได้รับก็มีความสุขความเจริญ มีสติมีปัญญา รอบรู้ตามความเป็นจริง ไม่หลงเข้าใจผิดนี่ เพราะฉะนั้น พระองค์ทรงชี้ทางปฏิบัติถูกนั่นอยู่ที่ไหน พระองค์เราทั้งหลายเข้าใจว่าอยู่ที่อื่น พระองค์ทรงชี้ลงที่ตัวของเรา ลงที่กายของเรา ชี้ลงที่วาจาของเราชี้ลงที่จิตใจของเรา เราอยากจะรู้ถูกหรือผิดเราก็ดูกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คือการกระทำของเรา กายกรรมการกระทำใดๆทางกาย เราก็ดูสิ ทางถูกสัมมากัมมันโต ทำการงานชอบนี่ เป็นทางให้เกิดความสุขให้เกิดความเจริญ ทั้งปัจจุบันและเมื่อหน้า จนตลอดถึงได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ สัมมากัมมันโต เป็นอริยทางอริยมรรคเป็นทางเดินของ พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่เมื่อท่านเป็นปุถุชน คนธรรมดาจนถึงได้เป็นพระอริยะเจ้า ท่านเดินทางนี้คือ สัมมากัมมันโตคือทำการงานชอบนี่ เพราะฉะนั้นให้ดูรู้กายของเราก็รู้การกระทำทางกาย ที่เรียกว่ารู้กายนี่ส่วนหนึ่ง ให้รู้ ทางที่ชี้ลงในตัวของเราก็ชี้ลงที่ คำพูดของเรา ที่เสียงออกมา จาก คำพูดของเราให้เป็นสัมมาวาจา เราก็มาตรวจดูคำพูดของเราเป็นคำพูดที่ชอบที่ถูกทางหรือไม่ พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลาย เมื่อท่านแต่ก่อนยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า ท่านยังไม่เป็นพระอริยเจ้า ท่านก็อาศัยเดินตามสัมมาวาจา คือพูดวาจาในทางที่เป็นคำสัตย์คำจริงสิ่งที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ จะเรียกว่าวาจาชอบ ก็มีอยู่แล้วคำพูดของเราก็มีอยู่ เราก็มาฝึกพูดให้ เป็นคำสัตย์วาจาก็ชื่อว่าเราได้เดินตามทาง ของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าท่านเดินทางนี้ ท่านไม่หลีกออกจากสัมมาวาจา การวาจาชอบ ทางจิตใจ เราก็มาสอดส่องดูจิตใจของเรา ท่านให้อบรมจิตใจของเราความเห็น ที่เราคิดเราเห็นนั้น เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ทุกคนก็มีความเห็นอยู่ ด้วยกันทั้งนั้น แต่ความเห็นเหล่านั้น ไม่ใช่หนทาง ความเห็นชอบจึงเป็นอริยะจึงเป็นหนทางของพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าจิต เดินตามทาง พระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยะเจ้าทั้งหลายก็ดี เมื่อพระองค์ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อท่านยังไม่เป็น พระอริยะเจ้า เป็นปุถุชนอยู่ ท่านก็ ริเริ่ม ดำเนินตามทางคืออบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ก็เห็นอะไรเล่าเห็นชอบ เมื่อสอดส่องดูที่พระพุทธเจ้า ฝึก และพระอริยะเจ้าฝึกตามคำสอนพระพุทธเจ้า ท่านก็เห็นกายนี้เอง เห็นขันธ์ห้านี้เอง คือเห็น กาย คำว่ากายเป็นที่ประชุมรวมของขันธ์ห้า เมื่อแยกออก จากกายแล้วเป็นอาการห้าอย่างที่มีอยู่ในกาย คือมีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ นี่ทั้งห้าอย่างนี้มีอยู่กายในกาย เห็นกายคือรูปอย่างไร รูปังอนิจจังรูปมันไม่เที่ยง ถึงใครจะดัดแปลงแก้ไขอย่างไรมันก็ไม่เป็นไปตามความต้องการ ให้มั่นคงทนทานอยู่ได้ คำว่ารูปเนี่ยท่านว่ามัน สิ่งที่แตกสลาย ด้วยความร้อนด้วยความหนาว หนาวมากก็ร้อน หนาวมากก็สลาย ตั้งอยู่ไม่ได้ร้อนมากก็สลาย หิวโหยก็สลาย นี่รูปในกายนี่เป็นอย่างนั้น ตั้งอยู่ไม่ได้ เรียกว่าอนิจจัง รูป มีลักษณะทุกขังลักษณะอนัตตา เมื่อเราเห็นชัดทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าความเห็นนั่นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เราก็มาตรวจดูจิตใจของเราเห็นอยู่ในตามทาง ทำนองคลองธรรมนี่หรือยัง สมบูรณ์บริบูรณ์ถูกต้องหรือยังขัดแย้งอยู่ ส่วนว่าอนิจจังไม่เที่ยง เราจะทำรูปนี้ให้เที่ยงได้จากที่ไหน เมื่อไม่เที่ยงมันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงเป็นหลักสูตรเป็นกฎเกณฑ์ ของรูป เพราะรูปนี้ มันมาที่ประชุมแห่ง แร่ธาตุหลายๆอย่างหลายๆธาตุ มันมีแต่ปฐวีธาตุคือธาตุดินก็อยู่ในรูปนี้ รูปกายอันนี้ อาโปธาตุคือธาตุน้ำก็มาประชุมอยู่ ในกายรูปกายนี้ เตโชธาตุ ก็มาอยู่มีอยู่ในกายนี้ในรูปกายนี้ วายโยธาตุคือธาตุลม ก็มีอยู่ในที่นี้ เมื่อรวมกัน อยู่ได้ชั่วคราว อยู่ได้ชั่วขณะ มันก็แตกสลายไป เราเห็นได้อย่างไรเราก็เห็นได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปกปิด มันมีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่หากเราไม่อ่านไม่เรียนไม่ศึกษา เราเมินเสียไม่เอาใจใส่ ไปเอาธุระไปในที่อื่นเรื่องอื่น เราไม่ได้เดินตามทางพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้า ไม่ได้อบรมจิตใจ เพราะเหตุใด เพราะเราไม่เข้าใจว่าจิตใจนี้เมื่อเศร้าหมองแล้วก็บริสุทธิ์ได้ เมื่อมันเศร้าหมองแล้ว บุคคลผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้สดับไม่ได้อบรมจึงไม่เข้าใจจิตใจอันนี้ จึงไม่มีการอบรมจิตใจ ให้มีความเห็นชอบมีความเห็นตรง ปล่อยจิตใจ ไปเกลือกกลั้วในอารมณ์ต่างๆร้อยแปดไม่ได้เลือกแล้วแต่มันจะคิดไปแล้วแต่มันจะสัมปยุตสัมปโยคไป ในอารมณ์ต่างๆเราไม่มองเห็นทุกข์เห็นโทษ แต่เกิดขึ้นจากการคิดนึกไม่ชอบ เนื่องด้วยเหตุนี้เราทั้งหลาย จึงได้เข้ามาศึกษาอบรมจิตใจของเรา เพื่อให้เกิดความดำริชอบ เกิดความคิดชอบ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ คือเห็นกายของเรา นอกจากเห็นไตรลักษณ์ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว เราก็ยังหลงว่ากายนี่เป็นของสวยงาม นะ ว่าเป็นของมั่นคงถาวร แต่มาพิจารณาดูตามส่วนสัตว์ ตามความเป็นจริงแยกดูแล้ว ตามธรรมะท่านว่า ปุโรนานัปการัสสะอสุจินโน ล้วนแต่เป็นของอสุจิอสุพังของไม่สะอาด ด้วยประการต่างๆที่มีอยู่ในกายของเราทั้งหลายนี่ เรียกอัตถิอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี่ ผมก็เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เราเชื่อหรือยังเราเห็นหรือยัง เราได้เดินพิจารณาตามทางนี้หรือยัง หรือมีแต่ตกแต่งเข้าใจว่าให้ มันสวยไม่งามนะ ถ้าเราไปตกแต่งให้มันสวยไม่งามเราก็เดินผิดทางแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์เดินตามทางอริยสัจคือความจริง ปลุกระดมจิตใจไม่ให้หลงไม่ให้มัวเมา ให้จิตใจนี้ มี ความรู้สูงขึ้นไม่ให้ จม ดิ่งลงมัวเมาในสิ่งเหล่านี้ ให้สิ่งเหล่านี้ดึงลงไปไหนไม่รอด ทับถม ครอบงำ เมื่อเราเห็นว่าสวยว่างามก็ครอบงำจิตใจได้รูปอันนี้ ผมก็ดีขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ที่เราสวดอาการ32สวดอยู่ทุกวันทุกวัน เพื่อให้เรา มีความเห็นชอบในจิตใจของเรา จะกำจัดเสียซึ่ง ความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รอบรู้ในกองสังขาร สังขารแต่งผมเข้ามาก็เลยหลงสังขารแต่งขนแต่งเล็บแต่งฟันแต่ง หนังแต่งเนื้อแล้วก็เลยหลงเราไม่รู้เท่าสังขารก็แปลว่าเราไม่มีปัญญา เราไม่ได้อบรมปัญญาให้รอบรู้ในกองสังขาร เพราะฉะนั้นมรรคล้วนแต่ อบรมจิตใจของเราให้ฉลาด ไม่ใช่ปฏิบัติให้ เราหลง ให้เราไม่รู้ความจริง การภาวนา ก็เพื่อ เรามาดูกายและดูใจของเราอันนี้ ให้เราฉลาด ให้จิตใจของเราฉลาด รู้ความจริงที่เราอาศัยอยู่ เมื่อเรารู้ความรู้แล้วก็มาพบความจริง ทุกอย่างตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ในหนังสือ เมื่อมาเห็นแล้วมันไม่ใช่อยู่ในหนังสือเสียแล้ว กลับมาเป็นความจริงอยู่ในกายของเรา อยู่ในใจของเรา ธรรมะในหนังสือที่ท่านเขียนประมาณเท่าใดก็มีอยู่ในกายในใจของเราทั้งหมด เมื่อเรามาเห็นที่นี่ก็เราไม่ต้องไปดูหนังสือก็ได้ มาดูที่นี้ก็รู้ได้เห็นได้ ดูทั้งกลางวันกลางคืนเห็นทั้งกลางวันกลางคืนรู้ทั้งกลางวันกลางคืน ได้ความฉลาดทั้งกลางวันกลางคืน ถ้าเราได้สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบตลอดเวลา การที่จะทำให้จิตใจ อยู่ในมรรคคือสัมมาทิฏฐิเราต้องฝึกให้ดูอันนี้ให้เห็นสิ่งนี้ พระองค์จึงได้ตรัสว่าอายังวุจติสัมมาทิฏฐินี่เราตถาคตตรัสว่าเห็นอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นกายเป็นของไม่สะอาดประกอบไปด้วยปฏิกูลเห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงแปรปรวนไปต่างๆเห็นทุกขัง มีทุกข์ มีโทษ เพราะเราไม่รู้ทุกข์ก็เลยกลับเป็นโทษ ถ้ารู้ทุกข์แล้วกลับเป็นคุณความรู้กลับเป็นคุณเป็นประโยชน์ เลยเป็นวิชา เพราะฉะนั้นเราจะกลับโทษให้เป็นคุณได้ถ้าเรามาศึกษาให้มีความเห็นชอบ เมื่อจิตใจมาเห็นชอบตามความเป็นจริงแล้ว มรรคส่วนอื่นซึ่งเป็น ปัจจัยหนุนให้ความเห็น ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปคือความดำริชอบ ความเพียรชอบความระลึกชอบ ความตั้งมั่นชอบนี่บริวารบริขารสนับสนุนสัมมาทิฏฐิ เพื่อให้มีความเห็นให้ลึกซึ้งละเอียดไปตามระดับเมื่อเราดำริชอบแล้ว ทีนี้ความเป็นอยู่อัตภาพร่างกายเกี่ยวเนื่องด้วย การเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้น การเลี้ยงชีพพระพุทธเจ้าพระองค์ก็วางไว้ ให้เลี้ยงชีพในทางที่ชอบ ฝ่าย นักบวชก็เลี้ยงชีพในทางที่ชอบของนักบวช ที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้แล้ว ในสิกขาบททั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องโดยการเลี้ยงชีพที่เกี่ยวเนื่องโดยปัจจัยสี่ การแสวงหา การปฏิบัติ ต่อวัตถุต่อสิ่งที่ได้มา ควรทำอย่างไร จึงจะจิตใจไม่มัวหมองจึงจิตใจไม่ลุ่มหลง จึงจะการเดินทางของตนไม่เนินช้า พระพุทธเจ้าวางสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พระองค์จึงได้ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ส่วนฝ่ายพุทธบริษัทญาติโยมฆราวาส ท่านก็วางไว้เลี้ยงชีพในทางที่ชอบ ใช้จากการงานของเราที่ทำงานที่ชอบเรียกว่าสัมมากัมมันโต แล้ว เราก็ใช้จ่ายจับจ่ายโดยทางที่ชอบ ไม่เลี้ยงชีพ ด้วยของที่พระพุทธเจ้าพระองค์ห้าม เช่น ไม่ดื่มของมึนเมาให้โทษ ไม่เบียดเบียน เพื่อการเลี้ยงชีพไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน เพราะเลี้ยงชีพ ไม่หลอกลวงผู้อื่นให้เสียหายเพราะการเลี้ยงชีพ ตลอดถึงสัตว์อื่น ไม่ขายสัตราอาวุธไม่ขาย เครื่อง ทำให้คนดื่มให้มึนเมาหรือยาเสพติดต่างๆไม่ขายเครื่องดักสัตว์ต่างๆ ไม่ขายของปลอมของโกง ของผิด ศีลธรรม เราทำการงานโดยทางชอบได้มาทางชอบแล้ว เราก็แลกเปลี่ยน กินบริโภคใช้สอยเพื่อชีวิตอยู่ได้ แล้วอบรมจิตใจ ให้ได้เดินตามทาง ธรรมของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าท่านดำเนิน พอมีแรงเดินได้ก็พยายามปฏิบัติให้พ้นทุกข์พ้นที่สุด เมื่อเราพ้นทุกข์ที่สุดแล้ว ร่างกายเปรียบเหมือนเรือ เราก็ทิ้งอยู่ ในฝั่ง เราไม่ได้เอาไปด้วย ขันธ์ห้าก็เลยทิ้งหมด เราก็เหลือแต่วิมุตติสุข เหลือแต่ของแท้ของมั่นคงถาวร ยั่งยืนที่เรียกว่าธรรม ส่วนขันธ์ห้าหมดไป เหลือแต่ธรรม สภาวะธาตุสภาวะธรรมเท่านั้น ไม่เหลือสัตว์บุคคล ตัวตนเราเขา ตลอดถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มี เหลือแต่ธาตุ เมื่อมีแต่ธาตุแล้วมันไม่เป็นพิษเป็นภัย ให้แก่ใครๆเหมือนกับธาตุไฟถ้าเป็นแต่ธาตุไฟแท้ๆมันไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร แต่เมื่อมีธาตุอื่น เชื้อเข้ามาประกอบแล้ว นั่นก็ลุกไหม้ อะไรก็ได้ ธาตุไฟนี่ไปใช้อาศัยอยู่ในสิ่งไหนก็ไม่ได้ทำลายล้วนแต่ทำคุณประโยชน์ เหมือนธาตุไฟในร่างกายของเราก็ทำประโยชน์ต่อร่างกาย ให้อยู่ได้ธาตุน้ำก็เหมือนกันธาตุลมก็เหมือนกัน แต่เพียงแต่ธาตุที่บริสุทธิ์แล้วไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ที่เป็นพิษเป็นภัยนั้นมีอันอื่นมาผสมปรุงแต่งขึ้นมาเรียกว่าสังขาร ผสมขึ้นมาจึงเปลี่ยนแปลงเป็นรูปต่างๆเป็นธาตุเบื่อธาตุเมาธาตุลุ่มธาตุหลง ธาตุโกรธธาตุโลภธาตุปรารถนาต่างๆเลยเป็น ธาตุวุ่นวายไม่อยู่เป็นปกติสุขนะแต่ธาตุเดิมแท้ๆแล้วไม่มีภัยอะไร เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ถึงซึ่งธาตุบริสุทธิ์ มันเป็นธาตุที่แท้ เป็นธรรมทิฏฐิธรรมนิยาม จึงได้เรียกว่าธรรม อันเป็นสัจจะ เป็นของมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่น มีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายามศึกษา ปฏิบัติตามทางของพระพุทธเจ้าและพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านพาปฏิบัติมา เพื่อจะได้ที่พึ่งยึดหน่วงไว้ ไม่ให้หลงไหล ไปที่อื่น ยึดทางที่พระองค์ประพฤติปฏิบัติ ด้วยความเพียรพยายามเราก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ ดังบรรยายมา สมควรแก่เวลา แต่นี้ไปภาวนาต่ออีก สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน ตั้งใจ เตรียมตัว ปฏิบัติจิตภาวนา คำว่า